สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ และอีกหนึ่งช่องของจ๋าเองนะคะ นั่นก็คือจ๊ะจ๋า Channel นะคะ วันนี้นะคะจ๋าจะมีนะคะ ตัวเลขเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ถึงนะคะว่ากองฉลากจะเลื่อนนะคะ วันประกาศผล ฉลากกินแบ่งออกไปนะคะ แต่นะคะเราก็ยังมีตัวเลขนะคะ เอามาให้เพื่อนๆทุกท่านเอาไว้ลุ้นโชคกันเช่นเดิมนะคะ ซึ่งนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆชอบชุดไหนนะคะ ก็นำไปลุ้นนะคะ ฉลากกินแบ่งเอาไว้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นมาเริ่มกันที่เลขมงคลเลยนะคะเลขมงคลนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เป็นเลขมงคลนะคะ วันคล้ายวันเกิดนะคะ วันคล้ายวันเกิดของพระเทพนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าวันคล้ายวันเกิดของพระเทพนะคะ มีตัวเลขไหนบ้างที่ น่าลุ้นนะคะ น่าเอาไปลุ้นโชคกันนะคะ พระเทพท่านนะคะได้ประสูตินะคะ มีวันประสูติตรงกับวันที่2นะคะ เมษายนนะคะ 2498 นะคะ สิริอายุนะคะ 64 65 นะคะ นั่นก็คือ อายุนะคะ 64 ปีถึง 65 ปีก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ รหัสประจำตัวท่านนะคะ905 นะคะ อันนี้จะเป็นรหัสประจำตัวท่านนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ ดึงตัวเลขนะคะทั้งหมดเลยนะคะ จับออกมานะคะ จะมีตัวเลขที่น่าลุ้นนะคะ นั่นก็คือ 64 นะคะ 65 02 นะคะ และ 98 นะคะ อันนี้จะเป็นเลข2ตัวนะคะ เลข2ตัวนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็เอาไปลุ้นโชคได้นะคะ นี่นะคะ 64 65 02 98 นะคะ และเลขชุด3ตัวนะคะ ชุด3ตัวก็จะมีนะคะ 402 นะคะ 498 นะคะ 265 905 นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขชุด3ตัวนะคะ ที่น่าเอาไปลุ้นนะคะ ก็จะมีนะคะ 402 นะคะ 265 498 และ 905 นะคะ เลขชุด2ตัวและ3ตัวนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็นำไปลุ้นโชคได้เลยนะคะสำหรับเลขมงคลนะคะงวดนี้นะคะ มาดูต่อมานะคะ ใครชอบชุดไหนนะคะ ก็นำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ สำหรับชุดต่อมานี้นะคะ ชุดนี้นะคะจะ เป็นเลข โหลดหวยคนจนนะคะ มาดูนะคะ2 พฤษภาคมนะคะ 2563 นะคะ มาดูกันนะคะ บอกเอาไว้นะคะว่าเลขชุดนี้เนาะเอาละครับนะครับผมไม่กักคิดได้ก็แจกนะคะ แจกกันไปโลดนะคะ หวยช่วยคนจนนะคะ ก็รีบไปเลยนะคะรีบไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ไม่ถูกนะคะให้บีบห้ามนะคะ ต้องตามหานะคะใครที่จะให้เราบีบนะคะอันนี้เราต้องตามหาให้เจอเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะซึ่งนะคะเลขชุดนี้นะคะบอกไว้นะคะว่าเป็นหวยช่วยคนจนนะคะเป็นหวยช่วยคนจนคิดได้เราก็ให้เลยนะคะไม่มีกักเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขที่ให้มานะคะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ให้มานะคะ ชุด3ตัวนะคะ3ตัวให้มาแค่หางเดียวนะคะ279นะคะ ชุด2ตัวนะคะ79 97นะคะและ72นะคะ27นะคะให้มาแค่นี้นะคะอันนี้นะคะเป็นชุดหวยช่วยคนจนนะคะให้มาแค่3ชุดนะคะ นั่นก็คือชุด3ตัว1ชุดนะคะ ชุด2ตัวอีก2ชุดนะคะอันนี้เป็นคู่โต๊ดกันนะคะ7997และ7227นะคะอันนี้จะเป็นหวยช่วยคนจนเนาะ ใครนะคะที่ ตามหาเลขอยู่นะคะวันนี้ก็นำไปลุ้นโชคกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดต่อมากันนะคะซึ่ง วันนี้นะคะจะเป็นหวยใบเขียวนะคะ มาดูกันนะคะเลขใบเขียวนะคะ วันนี้นะคะจะให้ชุดไหนนะคะเอามาไว้ลุ้นโชคกันบ้างนะคะเป็นชุดใบเขียวนะคะ แท้1,000,000%เลยนะคะมาดูกันนะคะจะเป็นคำนวณสูตรใหม่นะคะ งวดวันที่นะคะ1 เมษายนนะคะ2563นะคะงวดนี้นะคะ1 เมษายนเนาะ มาดูกันนะคะ ใบเขียวนะคะให้ชุดไหนมาบ้างนะคะ มาเริ่มชุดแรกเลยนะคะ50 33 76และ11นะคะอันนี้จะเป็นชุดของใบเขียวนะคะก็ ฝากบอกเอาไว้เลยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะมีโชคนะคะ อันนี้นะคะก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะคะเอาไปลุ้นโชคกันนะคะสำหรับหวยใบเขียวนะคะใครที่ เป็นแฟนคลับอยู่นะคะก็นำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ มาดูกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งชุดต่อมานะคะสำหรับนะคะชุดนี้เนาะ จะเป็นนะคะ ชุดเลขปลดหนี้นะคะ มาดูนะคะเลขปลดหนี้นะคะงวดนี้นะคะให้ตัวไหนมาบ้างเนาะใครที่ตามหาอยู่นะคะเป็นเลขชุดปลดหนี้นะคะ งวดวันที่1นะคะเดือน4ปี63นะคะ มาดูกันนะคะชุดแรกเลยนะคะชุด3ตัวบนนะคะ มาดูนะคะชุด3ตัวบนนะคะให้มา ชุดเดียวเลยนะคะ594นะคะ อันนี้นะคะเป็นชุด3ตัวนะคะ3ตัวบนนะคะ594นะคะ ชุด2ตัวนะคะ ชุด2ตัวล่างนะคะ ให้มานะคะ31 69 70นะคะให้มานะคะ31นะคะ69 70นะคะให้มานี่3ชุดนะคะ ให้มา3ชุดเลยนะคะ ยังไงนะคะเพื่อนๆก็ลองนะคะเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะ สำหรับนะคะวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ